อย่างที่สองเราต้องหอมแก้มบาส
อ่าฮะ
อย่างที่สามเราจะเป่ายิงฉุบกับเธอ ถ้าเธอเป่าแพ้เราจะจูบปากเธอ แต่ถ้าเธอเป่าชนะเธอต้องจูบปากเรา <laughs> เยี่ยมมาก นี่เราถ่ายรายการอยู่นะครับ สิ่งที่เรากำลังทำมันคือการแสดง เขาเป่ายิงฉุบแพ้เรา เพราะฉะนั้นเขาต้องโดนเราจูบปากหนึ่งสองสาม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเย็บเก่ง
เย็บแก สวัสดีครับบาร์นะครับหรือแอคบาซูนะครับ
เอ้ย
โอ้ดีหมด
มึงกูเขินมาก เฮ้ย ข้างหลังมันใครอ่ะ เรามันใคร
น้องใหม่ น้องใหม่ในวงการ
น้องใหม่คือสมัครแล้วสมัครอีกถามก่อนว่าบาสเป็นใคร
ครับ บาร์ก็
ดาราท่านหนึ่ง
ก็เป็นแอคธรรมดาแอคใสๆ
บาสถามก่อนว่าบาสเป็นรุกหรือเป็นรับ
บาร์เหรอ บาร์เป็นความรื่นรมทางเพศ
ก็คือได้หมด
<laughs> ได้หมดส่วนใหญ่คนที่แบบเข้าหาจะเป็นแบบ ลุกมากกว่า
เพราะเรามันแบบเทสลุกเนาะเรามันหวานหวานถามอย่างนี้ สีของบาส <laughs> คือสีอะไร
เราคิดว่าสีอะไรอ่ะ
อุ้ยมึงเขามองหน้ากูอย่างนี้อย่ามองอย่ามองกูอย่ามองกูกูเขิน
แบบแดงๆกำๆอมชมพู
อุ้ยกับอมม่วงเหรอ
ชมพูสิ
<laughs> แล้วเลขมงคลของบาสคือเลขอะไร49 52 54 56
52
ได้ยินข่าวว่าเอียข้างหลังนี่ไปม่วงแล้วใช่ไหม
ไม่จริง
ไม่เสียงหลอนคุณนะเสียงหลอนคุณนะเอียข้างหลังเนี่ยเธอสามารถลุกได้รับได้ถูกปะ
ใช่อุ้ย
ต่อยยิงฉุบใครแพ้เป็นรับใครชนะเป็นลุก
จอกอะไรอ่ะ
อุ้ย <laughs> เราต้องถามเธอว่าเธอจะออกอะไร
กระดาษ
มึงออกขนาดแปลว่าอะไรวะเขาอยากรู้เขาอยากรับได้ไหมมาสามคน มาทีเดียวสามคนใครชนะ
เอาเลยเหรอ
ใครแพ้ก็คือได้เป็นรับมาหนึ่งสองสามปึ้ง เดี๋ยวกูลุกนะอีดอก
หยุด หยุด
บาสตอนนี้มีแฟนไหมครับ
ตอนนี้โสดครับไม่มีแฟนใช่
จริงเหรอแล้วสเปคเราชอบยังไง
ชอบคนนิสัยแบบน่ารักน่ารักขี้อ้อนเนี่ยถ้าเป็นลุคภายนอกจะชอบแบบผอมๆหรือว่าไปถึงหุ่นดีอะได้ครับ
แต่อ้วนไม่เอา
ใช่แต่
บูลลี่เหรอเราบูลลี่คนอ้วนเหรอ
ไม่ ไม่บูลลี่ก็
เราบูลลี่คนอ้วนเหรอ
แค่เราไม่คลิกไม่ค่อยคลิกเท่าไหร่
บูลลี่ใช่ไหมเราบูลลี่ใช่ไหมบาสเขาบูลลี่คนอ้วน
ไม่ได้บูลลี่
<laughs> อะไร
ชอบแนวตี๋ๆอะไรเงี้ย
แรงมากก็ชอบตีกูหมดสิทธิ์แล้วอีดอก
ไม่หรอกก็นั่นแหละชอบคนนิสัยมากกว่าไง
นิสัยรวย
เฉยๆ
มีคิดนะมีคิดนะอ่ะต่อไปให้บาสเล่าประสบการณ์ตัวเอง
เอาแบบว่าเคี้ยๆเลยใช่ไหม
เฮี้ยๆเลย
เราเล่นแบบแอปอ่ะเราก็นัดผู้ชายคนนึงคือเมื่อก่อนอ่ะคือเราอยู่บ้านไงด้วยความอยู่บ้านก็จะแบบไม่มีที่นัดเจอที่ห้างบ้างอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นห้าง
เออ เออ
ไม่ได้คุยอะไรมากก็เจอถามว่าแบบไหนอะไรเงี้ยก็โอเคนัดเจอกันพอไปถึงเสร็จคือเราอ่ะเลงไว้แล้วแหละว่ามันต้องห้องน้ำอ่ะเพราะมันเสียว เราไปถึงอ่ะแล้วก็เข้าแบบเข้ามาเลยในห้องน้ำห้องนี้ห้องนี้อยู่ห้องแบบห้องที่3นะครับอะไรเงี้ยพอเข้าไปเสร็จก็เข้าไปเห็นหน้าก็ หนึ่งแล้วไม่ค่อยตรงปก
เฮีย
แต่ว่าถือว่ายังพอรับได้อาจจะถือว่ายังพอรับได้มันคือมันแบบ
สมมติว่าในรูปเต็ม10เราให้ตัวจริงเขาเท่าไหร่
ไม่ห้าม
5เฮีย5นี่ก็เฮียนะ
มันหน้างานแล้วอะด้วยความในห้องน้ำครับมัน
อืม
คุยเสียงดังกันไม่ได้อยู่แล้วใช่ปะ
<laughs>
คือมันเสียงดังไม่ได้มันก็ต้องเงียบๆอะ
เราเรียนภาษาใบ้กันเหรอ
อ๋อ
ฮะ
ใบจริง
ใบ้ยังไงก็คือแบบ
ๆก็ใบแบบ
อ๋ออย่างเงี้ย
ไม่ ไม่
<laughs> อ่ะยังไง
ใบเป็นใบอะ
เฮียเฮีย เฮีย เฮีย
ตอนเราเข้าใจว่าอย่างนี้โอเคแบบไม่พูดกันแล้วจะแบบเดี๋ยวคนอื่นได้ยินพอสักพักมันก็แบบ เอ๊ะทำไมมันแปลกๆวะทำไมมันต้องแบบมันเงียบมันแบบ มันแปลกอ่ะมันไม่ใช่คนที่แบบปกติอ่ะ
เออ เฮีย เฮียแต่แป๊บหนึ่ง เราตอนแรกเราก็งงว่าเอ๊ะทำไมคนนี้มันเอาเอาแอเอาเอาอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
แล้วเรามารู้ได้ไงว่าคนนี้เขาเป็นใบ
ก็คือทำไปสักพักหนึ่งอ่ะเราถึงรู้เพราะเขาแบบทำมือแบบเขาทำท่าแบบเขาทำภาษามืออ่ะเออภาษาทิพย์ภาษามือก็โอเคครับแต่ว่าถ้าเจอน่าจะบอกกันก่อนอึ้งนะแต่ว่าทำไงอะมันอยู่ในปากเหรอ
ภาษาทีวี
อะไรอยู่ในปากน้ำเขาอยู่ในปากไม่ตอบ
น้ำเหรอไม่อยู่ในปากครับ
อยู่ในบนท้อง <laughs> เราอึ้งนะแต่คือเราก็ให้เขาแตกเสนาที่ดอกต่อไปบางทีเราเป็นลับเราเป็นนางเอกอะไรเงี้ยมันจะไม่แข็งเว้ยเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆมาบอกอันนี้คือซานเปียนบอกเลยว่าซานเปียนตัวนี้ดังมากในที่จีนคนจีนเขาจะกินกันไม่ใช่ไวก้าอันนี้เป็นบำรุงสำหรับผู้ชายอันนี้คือช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายกินแล้วนอกจากมันจะแข็งปึงปังง่ายขึ้นแล้วมันยังทำให้เรามีแรงเสริมเรื่องผิวพรรณให้เราดูดีด้วยอย่างเราออกกำลังกายอะ
อ่าฮะ
ปกติไม่ค่อยมีแรงแต่พอกินตัวนี้ แรงเยอะมากเราจะกินให้ดู แกะให้หน่อยดิ <laughs> ตัวนี้กินวันละ1 ครั้งหลังอาหารเย็นหลังอาหารเช้าก็ได้เดี๋ยวเราจะให้บาสไปกินด้วยบอกเลยว่าปลอดภัยอันนี้เป็นสมุนไพรจริงๆนี่สีแดงคือข้างในมันจะเป็นลูกเทียนวิธีแกะก็คือแกะข้างในตรงนี้นี่เป็นอย่างนี้
กินไปทั้งลูกอย่างนี้เลยเหรอแม่
ไม่ใช่ <laughs> เราต้องแกะลูกเทียนแบบนี้เรียกว่าลูกเทียน มันจะเป็นอย่างนี้แล้วมันก็จะมีเม็ดๆข้างใน อย่างนี้แล้วก็กินเข้าไปเลย
แพ็กเกจจิ้งเขาพิถีพิถัน
พิถีพิถันเพราะมาจากจีนมันดังมากที่จีนกินหนึ่งลูกเทียนต่อ1 วันกินติดต่อกันบอกเลยว่าจะเห็นผลว่าอสุจิเราแข็งแรงมากขึ้น
ทิชชู่ม้วนเดียวไม่หมด
ไม่หมดเธอกินปุ๊บเธอเช็ดน้ำมันจะไหลเป็นน้ำพุเลย
ต้องเช็ดอยู่แล้วอีก
เลยเหรอ
นั่นแหละอย่าลืมซานเปียนเลิศมากโอเค
นอกจากสารเปลี่ยนยังมีป่ายฟุ่ง อาหารเสริมสำหรับสาวประเภท2ที่นิยมทานมากที่สุดตอนนี้ นอกจากจะทำให้ละมุนนียังทำให้ผิวพรรณดีเปล่งปลั่งอย่างเป็นธรรมชาติ ใครสนใจสามารถสแกน QR Code บนหน้าจอ หรือ add ไลน์บนหน้าจอ อย่าลืม add นะครับ
หลังจากนั้นมีประสบการณ์อะไรอีกไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าถ้าแบบนัดเจอแล้วไม่ตรงปกอะไรเงี้ยเราจะชอบแบบ ถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็จะแบบไม่ค่อยกล้าปฏิเสธครับแต่ว่าถ้าเจอคนไม่ตรงปกจะวิ่งหนี
วิ่งหนี
อันนี้เฮี้ยอันรู้สึกแบบตัวเองเฮี้ยมากวิ่งหนีเหมือนเดิมเลยนัดเจอที่ห้างแต่เจอกันบนรถก่อน
อืม
แล้วพอเจออะแล้วก็เห็นหน้าแล้วไม่ตรงแล้วเหมือนเราเขาว่าชวนทำบนรถเราไม่โอเคไปแล้วไงหาเรื่องถ้างั้นแบบไปทำข้างในไหมอะไรเงี้ยไปทำในห้างไหมอะไรเงี้ย
เออ
เสียวกว่านะเขาโอเคก็เดินไปเราอ่ะก็บอกให้เขาอ่ะเดินเข้าไปก่อนแล้วแบบห้องไหนอ่ะทักมาบอกด้วยนะอะไรเงี้ยเราให้เขาเดินนำหน้าใช่ป่ะพอเขาเลี้ยวเข้าไปแบบเลี้ยวหักศอกเข้าไปในห้องน้ำปุ๊บ
เออ
Run.
กูวิ่งเลย
เยี่ยมมาก
พนักงานโซนนั้นคืองงว่าอีนี่วิ่งอะไรวะ
เธอวิ่งเลยเหรอ
วิ่งเลย
มึงถ้ากูเป็นคนนั้นกูต้องนอยมากอ่ะถ้าคนนั้นดูรายการนี้อยู่อยากจะฝากบอกอะไรเขา
ขอโทษนะ
จริงหรือไม่พี่บาสชอบยสตน จริงหรือไม่
มันแปลว่าอะไรครับ
ข้าพเจ้าพูดตาม จริงหรือไม่
ก็มีบ้างบางครั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวคนหาว่า LGBT มั่วเขาเรียกอะไร on อะไรนะ
On PrEP ครับ on PrEP
on stage
on PrEP ครับมันป้องกัน HIV ได้ถึง 99% ก็จริงครับแต่ว่ามันไม่ได้ป้องกันโรคติดต่อทางเพศอื่นๆนะ
เออ ใช่โรคติดต่อทางเพศอื่นๆไม่ป้องกันแล้วเราก็ยังสดไหม
ยัง
มันไม่ดีแต่พวกพี่ก็ยัง แรงมากจริงหรือไม่ชอบให้ผู้ชายแตกใส่หน้า
ก็มีบ้างบางครั้ง
ก็เกลียดเขาว่ามีบ้างจริงหรือไม่ที่บาสชอบหมู่
เอาจริงเลยป่ะอันนี้ซีเรียสเลยนะต้องแบบมัธยมแบบรู้สึกว่าแบบชอบ
เอ อ แล้วพอโตอ่ะ
เราชอบ feel แบบสองคนมากกว่าอะไรเงี้ย
ผัวเมียเราชอบ feel ผัวเมียใช่ไหม
ประมาณนั้น
หมูตั้งแต่มัธยม
จริงหรือไม่พี่บาสหมู่ตั้งแต่มัธยม
จริง
มไหน
ชอบแบบเอามปลายแล้วกัน
โอ
มปลายคือม .4
มสี่
มึงเลิศมากตอนม.4
อะไร
เนี่ยหมู่มากสุดกี่คน
6-7 คนอะไรประมาณนี้
เฮีย
ไม่เยอะนะเยอะหรอ
เยอะจริงหรือไม่บาสเคยหมู่มากสุด17คน
ไม่ถึง
ประมาณกี่คน
16ขนาดนั้น
เยี่ยมมากอ่ะต่อไปเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการช่วงอีแต๋วอย่าตอแหล
ตอแหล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 
อย่าตอแหลนะช่วงนี้เพราะว่าถ้าตอแหลปุ๊บคนดูรู้เลย ให้สารภาพบาปที่บาสเคยทำมาแล้วรู้สึกผิด
คือตั้งแต่เด็กครับเราเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างแบบเอาแต่ใจอะกับคนอื่นอะเราไม่เป็นนะแปลกมากกับพ่อแม่ตายายเนี้ยเรากลับเป็นว่าเขาไปแบบวีนไปเหวี่ยงเขาอะไรเงี้ยแต่คือเราแบบเป็นอย่างเงี้ยครับเราเป็นมาตลอดเลยคือแบบสมมติว่าอะไรไม่พอใจแล้วก็แบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อืม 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 ก็คือเราคือลูกคุณหนู เราคือลูกดารา
อย่า <laughs> หาด้วยที่บ้านอะจะเรียกแบบหนู
โอ้ยหน
หนูคุณแม่คุณพ่ออะไรเงี้ย
ู โอ้ยลูกคุณหนูลูกดาราอีดอกเขาคือลูกดาราเขาคือลูกผู้ร่างมากดี แล้วเราชอบเบี่ยงเขาชอบวีนเขาแต่ถ้าสมมติว่าพ่อแม่กำลังนั่งดูเรามีอะไรอยากจะบอกพ่อแม่
ใช่ อย่าดูเลยดีกว่า
เข้ามาถึงตอนนี้ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วอ่ะเขานั่งดูจะจบแล้วนะ
มันเป็นการแสดง
ต่อไปเราจะให้บาสเลือกดีกว่าว่าบาสหนึ่งบาสจะถอดเสื้อหรือจะให้เราหอมแก้ม
ต้องเลือกด้วยเหรอในเมื่อทำได้ทั้งหมดอ่ะ
อุ้ยงั้นเราจะให้เธอถอดเสื้อเราจะหอมแก้มเธอเราจะเป่ายิงฉุบกับเธอถ้าเธอเป่าแพ้เราจะจูบปากเธอแต่ถ้าเธอเป่าชนะเธอต้องจูบปากเรา
อุ้ย
<laughs> เยี่ยมมาก อันดับแรกให้ถอดเสื้อก่อนเธอ
ถอดเลยเหรอ
ถอดเลย ดูถ่ายสตอรี่กัน
และอีกอย่างหนึ่งก็คือรายการนี้ที่เขาบอกว่าพิธีกรลวนลามแขกรับเชิญไม่ใช่เรื่องจริงบอกด้วยนะพี่ไม่ใช่เรื่องจริง
จริง อย่างที่สองเราต้องหอมแก้มบาส
อ่าฮะ
เอ้ยมึงสายตาเขาตาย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 สายตามันเจ้าเล่ห์มากหนึ่งสองสาม เอ้ย อย่างที่สามมึงกูลวนลามเขาเกินไปปะ
ไม่เขายินยอมถามว่าเขายินยอม
เรา ลวนลามเธอเกินไปไหมมันเกินไปไหมเราถามเลยแค่นี้ถ้ามันเกินไปเราจะหยุด
ไม่อยากให้อยู่เลยอะ
เอ้ย ไปยิงยุบไปยิงยุบไปยิงยุบ
ฉันจิ้มมาถูกคน
กูชอบมาเด้อครับอันนี้คือแผล
แหม
คนแพ้ต้องโดนเราจูบปาก
เอ้ย
อ๋อ
นี่เราถ่ายรายการอยู่นะครับสิ่งที่เรากำลังทำมันคือการแสดงเขาเป่ายิงฉุบแพ้เราเพราะฉะนั้นเขาต้องโดนเราจูบปากหนึ่งสองสาม โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ